เอาไง เอาไงต่อ
ไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆตามไปก่อนตามไปก่อนรอรถมาสนับสนุน
ใช่รถสายตรวจข้างหลังนี่ไหมครับ
ได้
เป็นหมายจับของศาลอาญาเพิ่งออกวันนี้
แล้วทำไมถึงให้ผมขับมาตั้งไกลทำไมถึงไม่จับตั้งแต่ตอน
หมายเพิ่งออกเมื่อกี้เลย ใช่
เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ก่อนนะ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตอนนี้ผมทราบสิทธิ์แล้วนะ
ทราบสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
ต้นข้อหา
รับ
ข้อหาเนี่ย
เขาอ่านเรียบร้อย ให้เจ้าตัวอ่านเรียบร้อย มีฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบ กันตั้งแต่สองคนไป เพื่อกระทำการ แล้วก็ อันนี้ ต่อ
พยาน
รบกวนเลย
มีทั้งหมดกี่หมายอะหมายจับอ่ะ แต่ผมเกี่ยวอะไร
เดี๋ยว คำให้การเดี๋ยวค่อยไปให้คำให้การ
ตามหน้าที่ครับผมเข้าใจ จริงๆไม่ต้องให้ผมต้องขับมาไกลขนาดนี้เลย
โอเคครับรบกวนครับ ต้องลงต้องผ่าน
อะไรใหม่ภรรยาด้วย
พอดี ของพี่ชื่ออะไรอ๋อไม่ได้ยินปริกาเกียรติ
รถ
ของพี่ด้วยตามด้วยทั้งสองคนส่วนของพี่เนี่ย จะเป็น ร่วมกันฟอกเงิน และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนไปเพื่อกระทำการ ความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตรวจสอบชื่อตาม ฝากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ไม่ตรง บอกเมื่อกี้ก็เลยทำงาน เบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ที่ไปรับทราบก่อน ก็ให้การหรือไม่การก็ได้ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะว่าถ้าให้การเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานใน
วิ่งมาตรงแยก
การพิจารณา
เลยพี่ดิ
และก็
ว20ได้แล้ว
สามารถแจ้งทนายและก็ญาติรับทราบ
มาลงแล้วข้างหน้ามาเลยว20แล้ว
เขารู้อยู่แล้ววันนี้จะต้องโดนออกหมายจับ ทนายบอกนอนใส่สูทรออยู่5 วันแล้วยังไม่มาจับสักทีก็เลยไปทำบุญที่วัดหนองรีพนมสารคาม นะครับถ้าใครไป เปิดมือถือของทนายตั้ม นะ หรือเข้าไป GPS ของรถของทนายตั้มรถปอร์เช่จะพบเลยเขาปักหมุดไปที่วัดหนองรีกำลังจะเลี้ยวเข้าวัดก็โดนจับ นะครับอันนี้ทนายความเขาเล่าให้ฟังไม่ได้มีเจตนาจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วตามที่มีบุคคลกล่าวอ้างแต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทนายความเขาเล่าให้ผมฟังนะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องประชาชนก็ฟังไว้ ฟังทนายตั้มแล้วก็ฟังตำรวจก็ว่าไป ท่านจะเชื่อใครอะไรก็เรื่องท่านแต่นี้รายการพี่เดก็เอาข้อมูลนะว่า ฝั่งผู้ต้องหาเขาคิดอย่างไรเห็นนะเขามีปักหมุดไว้ในรถแล้วก็ปักหมุดไว้ที่ไอ้ GPS แล้วก็ปักหมุดไว้ที่โทรศัพท์ นะตอนที่เขาโดนจับเขาเตรียมกำลังจะวกเข้าวัดอยู่แล้ววัดหนองลี นะครับลองเข้าไปดูนะครับเขาจะไปนอนที่นี่นะครับ1 คืน นะครับเสื้อผ้าต่างๆท้ายรถนั่นก็คือเตรียมไปนะเขาเรียกอะไรจำวัดหรืออะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ก็ไม่ค่อยพวกสายวัดเท่าไหร่ นะครับนะอันนะไม่ได้มีเจตนาหลบหนีแต่ตำรวจบอกดูแล้วน่าจะหลบหนีก็แล้วแต่ไงเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ ฟังไว้ เราติดตามคดีดังๆเราไม่ต้องไปตัดสินใครแล้วเพราะเราไม่รู้เรื่องเข้าใจนะเราก็ดูไว้ ส่วนคนที่จะตัดสินว่าทนายตั้มผิดหรือถูกคือศาล ไม่นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินหลายคดีครับเป็นข่าวใหญ่โตและสุดท้ายศาลยกฟ้องก็มีหรืออาจจะติดคุกก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองแนวทางเพราะฉะนั้นก็ฟังรายการพี่เดเนี่ยมันจะได้ความรู้ เนี่ยฟังแล้วได้ความรู้จะได้รู้ว่าอ๋อเขาไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเขากำลังขับรถหลบหนีถ้าเขาจะหนีคดีเขาคงจะไม่นั่งรถพอร์ตมันเด่น ทะเบียนก็เด่นรถก็เด่นสีก็เด่นอันนี้ทนายความเขาบอกนะเขาไม่ได้มีเจตนาหลบหนีนะครับเข้าใจนะแล้วเขาก็อยู่บ้านทุกวันตลอดตำรวจก็เฝ้าทุกวันกล้องวงจรปิดที่บ้านก็มีหมู่บ้านก็มีอันนี้คือสิ่งที่เขาอธิบายให้พี่เดฟัง นะครับบางคนถามว่าทนายสายหยุดทำไมไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับเขาได้แจ้งกับผมฟังว่าเขากลัวทัวร์ลง และไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนกับพี่เดเพราะฉะนั้นก็ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้ต้องหาก็ถามพี่เดผมจะไปถามมาให้ ถามมาแล้วก็เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนอย่างละเอียด นะ อย่างละเอียดนะครับ เข้าใจนะครับ เล่าอย่างละเอียดเลยพี่เดเนี่ยเป็นคนที่แบบเล่าอย่างละเอียด นะครับให้ข้อมูลอย่างละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นเราดูข่าวดูตำรวจแถลงดูใครอ่ะดูผู้ต้องหาเขาเล่ายังไงแนวทางยังไงนะผู้ต้องหาก็ต้องไปดูว่าจะเอายังไงกันนะทั้งผู้เสียหายผู้ต้องหาว่าไงไปต่อไป นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวประมาณไม่เกินเที่ยงก็พาตัวไปที่ศาลอาญาแล้วก็พาทนายตั้มไปส่งเรือนจำพิเศษส่วนตัวเมียก็ไปเรือนจำหญิงทัณฑสถานหญิงกลาง นะ แล้วก็จะมีการยื่นประกันตัว นะครับก็ว่ากันไปนะครับถามเรื่องการยึดอายัดทรัพย์สิน ทนายสายหยุดทนายของ ทนายตั้มเล่าให้ฟังว่า น่าจะมีการอายัดบัญชีนะครับนะที่มีเงิน30 ล้านแต่บ้านช่องยังไม่ได้มีการอายัด นะยังไม่ได้มีการอายัดนะครับบ้านไม่มีการอายัดนะครับ เพียงแต่มีหนังสือไปถึงสำนักงานที่ดิน นะครับว่าหากใครจะซื้อบ้านหลังนี้ก็ แจ้งให้ทราบข้อเท็จจริงว่าบ้านหลังนี้มีคดีความอยู่นะครับนะครับเท่านั้นเองนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะเอาเงินที่ไหนประกันตัวนี้ผมไม่ทราบ นะครับไม่ทราบนะครับ นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีทนายตั้ม พี่น้องประชาชนก็ได้รับรู้นะครับเวลาท่านเป็นผู้ต้องหาต้องทำยังไงต้องให้การยังไงและการทำงานของตำรวจเป็นยังไงนะตำรวจเขาก็ต้องเซตคดีที่มันง่ายๆก่อนเรื่องฉ้อโกงง่ายๆก่อนส่วนอันไหนที่มันยุ่งยากไอ้39 ล้านตอนแรกผมนึกว่าอ๋อตำรวจมีของดีนะจบไปแล้วเปล่ายังเลย ไอ้เราก็เข้าใจผิดนะอันนี้ก็โอ้โหกลายเป็นว่าก็เซตคดีขึ้นมาเลยครับว่าเนี่ยเอาเงินไปแล้วก็ หลอกลวงเอาเงินไปแล้วก็ไม่ทำลอตเตอรี่อะไรจะอะไรแค่นี้ส่วนรถเบนซ์ก็เอาเงินไปเกินก็หลอกลวงส่วนค่าแบบก็เหมือนกันเอาเงินไปเกินอะไรทำนองนี้ก็แค่นี้ก็คือกลายเป็นว่าเหมือนกับคดีฉ้อโกงธรรมดาแต่ทำ3 ครั้ง มีคนถามว่าทำไมแจ้งความว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระผมถามทนายของทนายตั้มเขาบอกว่าเนี่ยฉ้อโกงแค่3 ครั้งเลยครับเป็นปกติธุระแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนะครับ พี่น้องประชาชนใครเป็นผู้เสียหายนะครับ เอาคดีทนายตั้มเป็นหลักเลยนะครับถ้าท่านโดนฉ้อโกง3 ครั้งนะครับ ท่านก็ไปไงไปแจ้งตำรวจเลยว่า ผู้ต้องหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระอันนี้แค่3 ครั้งเนี่ยนะเป็นปกติธุระแล้ว อันนี้เป็นความรู้ใหม่บรรทัดฐานใหม่ในคดีทนายตั้ม พี่น้องเอาไปใช้เลยครับ ใครฟังรายการอยู่ปรากฏว่ามีคนมาโกงเรา3 ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็คือฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็แจ้งความเลยดูที่ว่าตำรวจจะรับแจ้งไหมจะแจ้งข้อหาจะขอหมายจับไหมเพราะคดีนี้ ฉ้อโกงแค่3 ครั้ง นะเป็นฉ้อโกงปกติธุระแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ก็ดีนะฮะ จำไว้เลยนะครับเวลาใครโดนโกง3 ครั้งขึ้นไปแจ้งตำรวจเลยว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ คือฉ้อโกงเป็นสันดานไปเลย เห็นนะบอกแล้วรายการพี่เดเนี่ยความรู้ทั้งนั้น นะเป็นความรู้ทั้งนั้นน่ะใครติดตามพี่เดเนี่ยโอ้โหความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะนั้นใครเป็นผู้เสียหายครับโดนโกงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามปกติธุระเลย พอโดนปกติธุระปุ๊บว่าก็แจ้งตำรวจด้วยว่าให้ดำเนินคดีฟอกเงินด้วยเอาคดีนี้เลยคดีทนายตั้มนี่แหละ คดีหมอดูฮวงจุ้ยก็เหมือนกันอันนั้นก็ฉ้อโกง3 ครั้งขึ้นไปก็ ข้อหานี้เลยนะครับนะนี่แหละครับ นะผู้ต้องหาเนี่ยไอ้ผู้เสียหายเวลาฟังรายการพี่เดย์แล้วมันได้ประโยชน์อย่างเงี้ย นะครับชัดเจนนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นคดีที่น่าสนใจนะครับ ต่อไปเรื่องมัญญาทนายความของทนายตั้ม เมื่อวานนี้ผมฟังสภาทนายความแถลงข่าวก็โอเคดีนะ คือการอย่างนี้ครับ การจะดำเนินคดีมัญญาทนายความมันมีขั้นมีตอนสภาวิชาชีพทนายความเนี่ยเป็นสภาเพื่อคุ้มครอง เกี่ยวกับสมาชิกสภาทนายความไม่ใช่ว่าพอมีข่าวปังปุ๊บไปไงลบชื่อออกจากเป็นทนายทำไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะแพทยสภาสภาทนายสภาสถาปนิกนะครับสภาพยาบาลทำไม่ได้ครับ มันก็มีกระแสว่าสภาทนายต้องออกมา ถอนใบอนุญาตทนายตั้มทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้เมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดนายกสภาทนายความยังมาดูเลย ทำไม่ได้ นายกสภาทนายความคณะกรรมการบรรยาตก็คือทนายความเหมือนกับผมนี่แหละ เพียงแต่ลงสมัครเลือกตั้งเหมือนผมแล้วผมก็ลงสมัครเลือกตั้งผมก็ไปเป็นนายกได้เหมือนกันแต่ผมไม่ได้สนใจที่จะอยู่ในวงการอะไรสภาทนายอะไรผมไม่ได้สนใจเป็นสภาวิชาชีพเพราะฉะนั้น นะครับสภาทนายก็แถลงการชัดเจนนะครับการจะไปลบชื่อทนายตั้มยังไม่ทำไม่ได้นะ มันต้องผ่านขั้นตอนอะไรต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วก็แค่โดนแจ้งข้อกล่าวหานี่ไม่ใช่ไปลบชื่อนะไม่ใช่นะครับมันต้องพิสูจน์นะว่าเขาทำผิดไหมแล้วคนที่จะพิสูจน์ว่าเป็นความผิดคือใครศาลนะครับ ศาลจะเป็นคนตัดสินมีหลายคดีที่ว่าดูแล้วเนี่ย น่าจะผิดสุดท้ายยกฟ้องก็มี ชนะคดีก็มีเพราะนั้นมองกลางๆยังไม่สามารถลบชื่อทนายตั้มได้ ถึงแม้ใครจะอยากลบชื่ออยากจะร้องเรียนทำอะไรไม่ได้ครับอันนี้คือความจริงที่สภาทนายแถลงมาแล้วนะก็ขอบคุณทางสภาทนายความนะครับที่ว่า นะไม่บ้าจี้ ไม่บ้าตามกระแสไม่หิวแสงอะไรต่างๆนะครับทำไปตามอำนาจหน้าที่นายกสภาทนายความไม่มีหน้าที่ดำเนินคดีมัญญาต ท่านเป็นผู้บริหารของสภาทนายความพี่วิเชียรผมก็รู้จักท่านดีสมัยก่อนแกก็เดินสายออกทีวีเนี่ยแบบผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเรียกหิวแสงหรือเปล่าล่ะผมก็ไปรายการไหนก็เจอแต่พี่วิเชียรพี่วิเชียรนะครับ แต่ตอนนี้แกเป็นนายกสภาทนายแกก็เดินสายออกเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียกทนายความด้วยกันว่าหิวแสง นะครับโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นนายกท่านเป็นกรรมการสภาเนี่ยเขาจะดูว่าท่านเลือกปฏิบัติ นะไม่ใช่คดีทนายตั้มเราต้องเข้าขึ้นทางด่วนนะครับรีบรวบรัดตัดตอนตัดสินให้มัน ถอนใบอนุญาตไปทำไม่ได้ครับขืนให้สัมภาษณ์แบบนั้นทำแบบนั้น ทั้งนายกทั้งกรรมการสภาคณะกรรมการบรรยาตก็ต้องติดคุกแทนมันมีขั้นมีตอน นะ การจะถอนใบอนุญาตทนายความไม่เหมือนกับตำรวจนะตำรวจเขาทำผิดเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนทำได้เพราะกฎหมายเปิดช่อง แต่สภาทนายไม่ได้นะเอ้ยพอโดนกล่าวหาเนี่ยทนายตั้มไปโกงเงินโกงทองลูกความเอ้า นะพักใบอนุญาตไปก่อนทำไม่ได้ไม่มีกฎหมายให้ทำอย่างนั้นนะ เข้าใจนะมันไม่เหมือนกันแพทยสภาเหมือนกันแพทยสภาสภาทนายสภาการพยาบาลสภาสถาปนิกก็คล้ายๆกันเข้าใจชัดเจนนะต้องรอศาลตัดสินที่สุดก่อน เห็นไหมเพราะฉะนั้นใครอยากจะร้องเรียนมัญญาทนายความ นะครับก็ต้องทราบกฎกติกาและก็การไปร้องเรียนมัญญาทนายความคือการแจ้งความเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นถ้าเป็นความเท็จก็โดนฟ้องกลับ อย่างของผมนี่ก็มีการฟ้องกลับคนที่ไปร้องเรียนมัญญาผมเนี่ย3 คดี นะครับแล้วก็รอตัดสินเนี่ยว่าจะผิดไม่ถูกอะไรต่างๆเนี่ยไอ้คนที่ไปกลั่นแกล้งผมเนี่ยก็เร็วๆนี้ นะไม่ใช่เรื่องสนุก นะครับนะครับเพราะทนายความก็มีความรู้ทางกฎหมายถ้าใครไปร้องเรียนเขาเขาดำเนินคดีกลับอันนี้คือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะ